โอเคครับผมก็ต้องขอกลับสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็มากดดูและกดไลค์กันด้วยนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเออเร็วกันไปละวิธีการทำ text นูนๆครับหรือตัวหนังสือนูนๆนั่นเองนะครับก็คุณท่านผู้ชมก็มาก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมกดท่านผู้ชมกดมาตัว A นะครับผมแล้วกดตรง edit อะไรใช่ป่าวะ จากนั้นนะท่านผู้ชมเขียนเป็นอะไรไปก็ได้แต่ท่านผู้ชมที่ชอบอะไรเครดิตก็ Folk RM นะครับผมวีโฟกนั่นเองครับผมก็ สอนผมจะเป็นสอนทำแล้วกันนะแต่ปกก็นั่นแหละครับ นูนๆแบบนั้นเลยนะครับผมก็เพิ่งไปดูพี่โฟกมานะครับ อ่าโอเค แนะนำครับอย่าเขียนเต็มไปเลยนะครับผมก็มันจะไม่สวยนะครับผม แต่ผมว่าตัวไอตัวเนี้ยผมว่าขยายให้มันใหญ่ๆไปเลยนะครับผม ประมาณถ้ามันสั้นๆไปนะคำว่าสอนทำมันให้คุณ กดเก้าสิบนะครับผมอ่าโอเค เก้าสิบนะครับผม โอเคนะ นะผมเลือกเครื่องชมกดมานะครับ กดเลือกฟอนต์นะครับผมก็จะเป็นฟอนต์อะไรนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะครับกดตรงฟอนต์มันจะค้างใช่ไหมล่ะครับมันมันโหลดอยู่นะครับผม ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะเฮ้ยคอมเมนต์ได้นะครับครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเลือกฟอนต์ก่อนครับผม มีเยอะมากเลยผมใช้ฟอนต์ไม่ระเบียบเออ ไม่รู้ว่าฟอนต์ไหนเป็นฟอนต์ไหนแล้วเออใช้แม่งก็ใช้เลย เจอ ผมกดมั่วๆเจอฟอนต์ไหนสวยก็เอามานั่น เนี่ยฟอนต์นี้ก็สวยนะกินเนี่ยเนี่ยแต่ไม่เอาดีกว่าผมไปเจอแล้วฟอนต์ โอเคนี่ฟอนต์นี้นะครับผมสุดท้ายเลย นะผมจะสวยมากเลยฟอนต์นี้ กดโอเคมา อันนี้เป็นตัวแบบนะผมโอเคท่านผู้ชมมันก็จะได้ประมาณ ประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแล้ว ท่านผู้ชมก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนเฮ้ยไม่ใช่เลื่อนลงมาเลื่อนไปอีกนะผมท่านผู้ชมเปิดตรงนี้ครับ แคกอะไรเนี่ยแหละ แล้วผมก็ กดเปิดครับผม สำหรับใครที่อยากเอาให้มันเยอะๆก็เลื่อนได้นะครับมันจะเป็นกรอบนะครับผม นี่ผมจะประมาณนี้แปดนะครับผมก็ ก็มาถึงจุดสำคัญแล้วก็กดที่ layer เฮ้ยไม่ใช่ layer ดิ label อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับกดเข้าไปปุ๊บ กดเปิดครับ กดเปิด กดเปิดใช่ไหมครับอย่าไปอย่าไปหมุนมันครับผมให้มันเป็นเหมือนเดิมของมันตามอัธยาศัยมันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บหนึ่งครับผม อยู่ไหน เอาเก้า ครับ นี่ก็สวยนะ เออ นะผมว่ามันก็สวยนะเพื่อน หมุนไปนะเนี่ย แต่คุณ Folk RM กับคุณอะไรวะ แป๊บนึงนะนึกก่อนอ๋อ Infinity ครับเออ Infinity ก็ทำปกสวยเป่งเลยครับ โอเค อยากได้เขามาเป็นสปอนเซอร์ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ เอ๊ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนอีกนิดเดียวอีกนิด ผมก็ เอาใหม่ได้ป่าวะ ผมก็สำหรับใครที่ไม่ชอบตอนนี้ก็สามารถเออผมเอาไปสิบนี่แหละขี้เกียจขยับละขยับแม่งก็ยากนะครับผมก็ คนปรับตรงนี้ให้เต็มครับผมปุ๊บ ตรงนี้ครับให้คุณลดไปประมาณให้เหลือแค่สี่สิบนะครับผม จึ๊บนะครับผมแล้วจากนั้นก็ตรงนี้ให้เต็มร้อยไปเลยนะครับผม ชึบ ตรงนี้ก็เต็มไปเลยนะครับผม ชึบ นี่ what the hell ผมใช้ what the hell ยับก็จะได้สวยๆวันนี้ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมอยากใส่สีอะไรครับผมก็นะครับแบบสีอะไรก็ได้ครับผมแต่ว่าผมว่าใส่สีแล้วมันดูแปลกๆนี่ให้ลองดูเนี่ยมันจะแปลกๆสีขาวผมว่าดีสุดละ ให้ลองดูครับมันจะแปลกๆเห็นไหมแต่ก็เอาเถอะครับ นะก็เอาสีขาวแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็กดตัวนี้ด้วยนะครับให้มันอยู่ตรงกลาง ปึ๊บแล้วกด ขึ้นไปนะครับผม ผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งกดตรงนี้ กด พี เอ็น จี นะครับผมก็กดตรงตรงแชร์นี่ แล้วกด save ไปเลย save to gallery นะครับผมซ้ายมือครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะก็ เอาไว้ไปทำปกคลิปกันสวยๆเลยครับผมต่อไปนี้ปกความสวยแน่นอนบ๊ายบายครับ
Yeah.